โอ้
มาทางนู้นแล้วไปคนนึงไปแล้ว ทำอยู่หันเห็นปะ
ฟังรัดไอ้ปัก
กูกันดิ
ไหนวะ
ท่าน
ไอ้ปากไหนวะท่านมา
ท่านอยู่
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มันตัวน้อยนะ
โอ้สองตัวเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น EP ที่ประมาณที่5แล้วครับการไปไต่ปลาเนาะกับทีมงานเราวันนี้มาซีซุ่มครับ โอ้ยมาอยู่กับท่านประธานอีกก็ตอนนี้ก็
ไม่เอาสิ
<laughs> ท่านประธานมาเล็กน้อยครับวันนี้เอ้าวันนี้ก็ไปมอไซค์ครับที่ปากแน่
ไม่สิเอา
ท่านประธานสมบูรณ์แน่พีเอ็มแน่
นี่ไปคล้องนี่คล้อง
พี่หนุ่มเมืองยโมครับวันนี้คลิปนี้ก็ได้
เขาสิเขาไต่พอประดุกเหมือนบ่ได้นะ
เปิดขึ้นมาเอาเนี่ย
มันก็ขึ้นว่าพี่สิ
เอาพี่ผมว่าพี่เมื่อ
เอาแล้วแต่เจ้าเด้อ
โอ้ไปเนาะ
ไม่ต้อง
คือว่าจากสักก็ได้เดิน
ไปพี่
มันอยากนี่ได้เลยเนี่ย
อยากเจอมันเนาะเอาไงอยากเจอ
ย่ามมาขึ้นมือนั้นมันนี่พอสันเดีย
วางห่างหายไปโดนแล้วนะมันอยาก รื้อฟื้นความหลังนะเดินเนี่ย
การไต่ปลาดิพี่บุญเนาะ
การไต่ปลาเนี่ย
เอารอติดตามพี่น้องเนาะ
สิว่าแต่กันยางบ่ได้ยางบ่ได้สิโชว์นี่ให้เบิ่งมื้อเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์มาเราอ้วนอาจจะยังว่าได้เดี๋ยวนี้
ว่าอ้วนเราสิยางบ่ได้
เอาลองติดตามกันพี่น้องเอาไปเดินทางครับวันนี้มากันซีซุมครับ
ว่าเมียบ้านเนาะหมาตัวนี้เนาะ
แต่ว่าเสียงปากนี่เสียงปากนี่มีไฟสองทางเนี่ยเพิ่นสิสักแบบไหนเพิ่นเลือกไว้ทั้งคนน้ำ
เป็นนิ่งมาเป็นนิ่งๆเนาะเนี่ยนิ่งๆเนาะ ไปทางพุ่นน้องมันเนี่ยไต่เอื้องอ่ะ
แล้วอยู่นี่ก็ขึ้นอยู่นี่ ที่ฟ้องนี่มองใส่ของซื้อของในบ้าน
มันมีปลาหรอปะ
เป็นกับกูปลา
กูเป็นเองเนี่ยแอมกูยันกูบ่ทันใจกูได้กันกูได้ซ่ากันไปทางไกลทางไกลพวกนั้นน่ะ
นั่นในจำรันที่พิษพยาธิเด้อ ไปพี่น้องเขาหาแล้วครับนี่ถึงมองถึงมอนแล้วพี่น้อง คลองครับเป็นคลองหลวงคลองอิสานเขียวเขานี่แหละนี่ก็ได้
ขาดกันตัวนี้ครับ ผมเห็นมันนอนเนาะ
พอ
พอปะ อยู่ข้างล่าง ตัวนี้เลย เพราะมันจะพอปน
ไปปากเอาไหม ปึ๊บ เอ๊ะ เอาเต็มหน่อยๆเนาะพ่อปนเนาะพี่ไหวมาท่านว่าไดนะ เดี๋ยวกอเดียวละเดี๋ยวจมบุญ ไปง่ายมองไปเรื่อยไป
ไปที่ไหนเนี่ย
หา จึ๊บ เอาไปไหมสมบูรณ์ ฮะ เอ๊ะ
คนนี่นะ
โอ้ เก็บเต็มไปเรื่อยๆครับ พอข้อถีปัก
นี่รอยางนี่เอาไว้ให้เลย
โอ้โห
โอ้ดอกปลาคน
เดี๋ยว โอ้
ตัวนั้นเลยบ่เอา โอ้ยมัดจังได
แค่สดรอยางนี่แหละขายรอยางนี่แหละ ไอ้พวกคนเนี่ย ตายไปแล้ว นี่ ไหนนี่
โอ้
มันมาทางนี้โอ้นั่นสิคนนึงไปแล้ว นี่หันเห็นปะ
ฟังแล้วไอ้ปัก
คู่กันนี่
ไหนวะ
ท่านดิ
ไอ้ปากไหนวะท่านมา
ทันอยู่
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้สองตัวเลยอ่ะ
มันตัวน้อยแล้ว
โอ้ซักแม่นนี่เลยอ่ะซักรัดอ่ะ ไปพี่น้องก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ
โอ้ได้ถึงตัว ตัวอะไร เตรียมอันนี้ตัวนี้ เตรียมก้อนตัวนี้
สภาพเตรียม
พอไม่ได้พอแล้วถึงมาตัวนี้ อุ้ยปลาใหญ่ขึ้นได้ป่ะมึง
เก็บแต้มไม่ได้ครับพี่เอ้า3-4 แต้มแล้ว
มาครับพี่ บ่ใกล้กันดิ ไว้เห็นตัว
ไปได้ไหมเตี้ย อ่ะพี่น้องเขาตรงนี้ก็ พออยู่พอกินนะครับนี่ก็พี่ปากก็เด็กเนี่ยมื้ออื่นก็จะไปขายของขายก๋วยจับครับ เราทีมงานห้องกับหาอยู่หากินเนาะพี่ปากเนาะ
แม่นครับ
ว่าอะไรพ่อที่ไปขายดอกครับพ่อที่
หาอยู่
ใส่แรงใส่ง่ายไป
เดี๋ยวเรื่องง่ายตามวิถีอีสานบ้านเฮา
หากินแบบไทยบ้านอีสานบ้านเฮาก็หากินน้ำคลองหลวงของนี้แหละพี่น้องหน้าคนบ่เข้าไปดอกครับ นี่ก็เป็นหนองหลวงเอาหลวง
หากินน้ำของหลวง
ครับหากิน
ของสาธารณะ
เดี๋ยวสรุปยอดครับสรุปยอดว่าผู้ใดจะได้เท่าไหร่ แต่ผมซักได้2-3 ตัวปลาคอก็ได้ปลาปนนี่แหละ
ป่าห้องงาน
ปลาขาวก็3-4 ตัว ก็ได้ปิ้งได้ก้อยไปอยู่
ป่าห้องพุ่นห้องเพียง
โอ้เสียงยังไงคือเก่าอยู่เดี๋ยวนี้แม่
เนี่ย
ว่าน้อยพอได้ปุ่น
เอาล่ำให้พี่น้องเบิ่งรอบเด็กกันนะ เอา
ฮะ
<laughs> ใส่โอ้ได้หลายเลยแม่ ปะตัวปะตัวปะตัว
ไข่เนี่ยอยู่ใดไข่เนี่ยอยู่
ก็ถือว่าคุ้มค่าได้พี่ปากเนาะ
แม่น
สรุปแล้วเขาก็เติมมันมาประมาณดีนึงเห็นบ่ล่ะ
ไม่ได้เติมซ้ำ
ก็เป็นเปรียบเทียบก็ได้เขาก็แต่ไม่เขาซื้อก็โอ้ย100 200ไปนี่เนาะ
แม่นได้กินหลายคาบนี่
อันนี้ได้กินโอ้2 มื้อ 3 มื้อหมด
สองมื้อ
เพิ่นบ่ได้เติม
ปนเนี่ย โอ้รถพี่สมบูรณ์มาได้ทำพ่อเลยแม่ทำพ่อเลยแม่ โอ้ย ไอ้ปากต้องได้เยอะไอ้ปาก โอ้ ได้เยอะครับพี่ ปื๊ด
เยอะ
โอ้นี่นี่น้อง พอได้กินได้ปนครับ
ตัวนี่
มานี่เลยเนาะ
โอ้นี่คอยเขียนแท้นี่
เทียนแท้ได้ตรงเติบ
สองคน หมูก็ใส่นี่น้ำด้วย
ผมได้สองตัวตัวนี้หน่อยยังไม่เป็น
นี่พันนี่
รุ่นเดียวกันนะ
นี่มันนี่บ่
แล้วคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่ปากเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับมื้ออื่นคิดว่าพี่สมบูรณ์จะพาไปใส่กับมื้ออื่น
ไปลงปลาเนี่ย
ลงป่าอยู่ ทางเมืองคงเนาะ
มันคงละ
ทางเมืองคงครับทางเมืองคงมื้ออื่นติดตามกันนะครับเด้อคลิป
บ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อมบ้านบ่ใหญ่
เมืองคง
บ่ยังเมืองคงนี่
บ่ใหญ่บ้านไฟขาด
เอา ในพี่สมบูรณ์ได้หลายบ่ช่วยพี่ช่วยเราเหมือนกัน
ตามธรรมดามันก็นั่นนี่นะ
โอ้ทำนี่เนาะเป็นว่าล่ะ เอ้าพี่น้องพออยู่พอกินนี่แหละครับเนาะแล้วคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งคือเก่านะพี่น้องเอ้ยแฟนเพจ YouTube ครับทิดนุ เมืองย่าโมสำหรับคลิปนี้กราบพี่น้องไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ